สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 10 อันดับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจ เป็นที่แน่นอนว่าอนาคตของการใช้รถยนต์ของประเทศไทยและทั่วโลกนั้นกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ากระแสของพลังงานทางเลือกนั้นค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเลือกแบบไฟฟ้าหรือว่าไบโอเซลถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจทั้งสิ้น แน่นอนว่าหนึ่งในเรื่องที่ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจนั่นก็คือสมรรถนะของรถ รวมไปถึงระยะทางที่สามารถทำได้ต่อการชาร์จแบต1ครั้ง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 10 Kia Soul EV สำหรับเจ้ารถที่ชื่อว่า Kia Soul EV นั้นถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งเจ้า Kia Soul EV นั้นก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสุดๆในแถบยุโรปด้วย แน่นอนสิ่งที่คุณจะได้รับจากเจ้ารถคันนี้นั่นก็คือ รูปลักษณ์รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ตอบสนองต่อการใช้งาน และเจ้า Kia Soul EV คันนี้สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าสูงสุดที่ 452 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า หรือว่า 395 นิวตันเมตร แถมยังมีลูกเล่นภายในด้วยระบบ Sound Mode Lamp หรือว่าระบบเปลี่ยนสีภายในตามจังหวะเสียงเพลงนั่นเอง นอกจากนี้เจ้ารถคันนี้ยังมีฟังก์ชันเด็ดๆอีกมากมายที่เป็นลูกเล่นแบบฉบับของ Kia Soul EV ก็ว่าได้ และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เจ้า Kia Soul EV เลยมาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเรานั่นเอง อันดับที่ 9 Kia e-Niro สำหรับเจ้ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่มีรูปลักษณ์การออกแบบแบบ crossover ไฟฟ้า โดยในตลาดยุโรปนั้นมีให้เลือกถึง 2 สเปคของระบบการขับเคลื่อนด้วยกัน แถมภายในรถคันนี้ยังมีฟังก์ชันที่โดดเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Android Auto หรือว่า Apple CarPlay แถมยังมี Smart Cruise Control ที่สามารถควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าได้ แถมยังสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ และในส่วนของสเปครถนั้น สเปคที่ 1 จะเป็นสเปคแบบมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดที่ 201 แรงม้า น้ำหนักรถพร้อมขับอยู่ที่ 2,230 กิโลกรัม อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นก็จะอยู่ใน 7.5 วินาที และให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 159 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร ในส่วนของสเปคที่ 2 นั้นจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 134 แรงม้า ที่น้ำหนักรถพร้อมขับจะอยู่ที่ 2,080 กิโลกรัม อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ใน 9.5 วินาที ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 154 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 153 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสเปคไหนเจ้ารถคันนี้ก็ยังถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอยู่ดี จึงทำให้เจ้ารถคันนี้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรานั่นเอง อันดับที่ 8 Porsche Taycan 4S สำหรับเจ้ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะค่อนข้างสูง ที่มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ 390 กิโลวัตต์ หรือว่า 530 แรงม้า และนอกจากนี้ยังสามารถที่จะเลือกสมรรถนะของแบตเตอรี่รถได้ 2 รุ่นนั่นก็คือ รุ่นที่ 1 เป็นรุ่น Performance Battery และรุ่นที่ 2 นั้นเป็นรุ่น Performance Battery Plus โดยในทุกรุ่นนั้นจะมีระบบ Launch Control ที่จะทำให้การเร่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านั้นมีความ smooth มากขึ้น ซึ่งในทั้ง 2 รุ่นนี้นั้นใช้มอเตอร์เดียวกัน ในส่วนของความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของเจ้ารถคันนี้นั้นก็สามารถทำได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้น ส่วนระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้งนั้นก็อยู่ที่ 461 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆ คนเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 7 polestar 2 สำหรับรถยนต์ที่ชื่อว่า polestar 2 นั้นถือว่าเป็นรถยนต์ 5 ประตู ที่สามารถทำระยะทางได้จากการชาร์จเต็ม 1 ครั้งได้ถึง 469 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้ารถคันนี้นั้นใช้เวลาราวๆ 4.7 วินาทีเท่านั้น ภายในรถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง 2 ตัวนั้น ได้แบ่งการควบคุมการทำงานของล้อหน้าและล้อหลัง 300 กิโลวัตต์ หรือว่า 408 แรงม้า โดยความโดดเด่นของเจ้า Polestar 2 คันนี้ ยังมีระบบที่เป็นเหมือนกับเลขาส่วนตัวของคุณอยู่ในรถด้วย นั่นก็คือฟังก์ชันของ Google ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ ที่สามารถสั่งการด้วยระบบ Android นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยของเจ้ารถคันนี้ก็ยังเรียกว่าจัดเต็มอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นรถที่น่าสนใจจริงๆ คันหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้า Polestar 2 คันนี้มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรานั่นเอง อันดับที่ 6 Jaguar I-Pace สำหรับ Jaguar I-Pace นั้นถือว่าเป็นรถยนต์สาย EV คันแรกของแบรนด์ Jaguar เลยก็ว่าได้ แถมเจ้ารถคันนี้ยังเป็นรถ SUV อีกด้วย แน่นอนว่าเจ้ารถคันนี้ยังคงสมรรถนะที่สูงตามสไตล์ของ Jaguar ในส่วนของราคาขายในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นที่ 5.5 ล้านบาท และในส่วนของอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรก็ทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวอยู่ที่ 4.8 วินาที แถมยังมีระบบที่ล้ำหน้าอย่างระบบ Active Air Suspension ที่สามารถปรับช่วงล่างของรถนั้นให้ต่ำลงได้ถึง 10 มิลลิเมตร ซึ่งจะช่วยในกรณีที่ต้องขับขี่ความเร็วสูง เพื่อที่จะเพิ่มอากาศพลศาสตร์นั่นเอง นอกจากนี้เจ้ารถคันนี้ยังมีระบบที่จะปรับการขับขี่ให้ตอบสนองต่อสมรรถนะของการขับขี่ได้เต็มที่หลากหลายฟังก์ชันรอคุณอีกด้วย และในส่วนของระยะทางที่สามารถทำได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนั้นก็อยู่ที่ 469 กิโลเมตรนั่นเอง ถือเป็นหนึ่งในรถจากค่าย jaguar ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เจ้ารถคันนี้เลยมาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 5 Volkswagen ID3 Pro S Tour สำหรับรถที่มีชื่อว่า Volkswagen ID3 Pro S Tour นั้นถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของ Volkswagen ID3 เลยก็ว่าได้ ซึ่งรถคันนี้นั้นมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ 204 แรงม้า หรือว่า 77 กิโลวัตต์ต่อการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้ง และสามารถวิ่งได้ถึง 547 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งความเฟี้ยวของเจ้ารถคันนี้นอกจากระยะทางที่สามารถทำได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งแล้ว ก็ต้องบอกว่าระบบนั้นออกแบบมาเหมือนกับให้รถนั้นมีชีวิต เราสามารถใช้คำสั่งเสียงในการที่จะควบคุมระบบไฟและระบบเสียงของรถได้ และในกรณีที่เรากำลังจะลงรถนั้นเจ้ารถคันนี้จะ say goodbye ด้วยระบบ Smart Light อีกด้วย ถือเป็นหนึ่งในรถสุดน่ารักและสุดคูลคันหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้า Volkswagen ID3 Pro S Tour อันดับที่ 4 Tesla Model X Long Range สำหรับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้ากางปีกรุ่น Long Range คันนี้ต้องบอกว่าคุณสมบัติการวิ่งนั้นสามารถทำได้ดีเกินคาดเลยทีเดียว ซึ่งเจ้ารถคันนี้นั้นสามารถวิ่งได้ 560 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แถมสมรรถนะอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นก็อยู่ที่ระยะราวๆ 4.4 วินาที นอกจากนี้ Tesla Model X Long Range คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ AWD พร้อมกับระบบช่วงล่างที่สามารถปรับได้ด้วยระบบแรงดันลม และขับเคลื่อนด้วยระบบกำลังมอเตอร์คู่ ซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ของครอบครัวได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ภายในนั้นยังมีฟังก์ชันและลูกเล่นระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มมาให้ด้วย และด้วยเหตุนี้จึงทำให้รถคันนี้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 3 Tesla Model 3 Long Range สำหรับรถยนต์คันนี้ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนแบบ AWD ที่สามารถให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นในเวลาเพียงแค่ 3.1 วินาทีเท่านั้น และในส่วนของความเร็วสูงสุดของเจ้ารถคันนี้ก็อยู่ที่ราวๆ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยสมรรถนะของมอเตอร์คู่ที่มาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่นด้วยหลังคากระจกทั้งบานที่ทาง Tesla นั้นได้บอกไว้ว่าสามารถรับแรงกดได้สบายๆต่อให้ช้างเหยียบทั้งตัวก็ไม่แตก นอกจากนี้เจ้ารถคันนี้ยังมาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแกร่งด้วยส่วนประกอบโครงสร้างที่ผสมผสานระหว่างเหล็กและอลูมิเนียม และอีกหนึ่งความโดดเด่นของรถคันนี้นั่นก็คือเจ้ารถคันนี้สามารถวิ่งได้ 566 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถือเป็นหนึ่งในรถ EV ที่มีเอกลักษณ์และน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวในตลาดโลกณตอนนี้ อันดับที่ 2 Ford Mustang Mach-E Extended Range RWD สำหรับ Ford Mustang Mach-E Extended Range RWD นั้นถือว่าเป็นรถที่มาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วด้วยระบบ Boost Charge ได้ถึง 150 กิโลวัตต์ ซึ่งถ้าหากว่าคุณขับเจ้ารถคันนี้นะครับไปชาร์จที่สถานีชาร์จแรงสูง ใช้เวลาเพียง 10 นาทีรถก็จะสามารถวิ่งได้ถึง 117 กิโลเมตรนอกจากนี้เจ้ารถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อที่ทันสมัยที่ได้มีการปรับปรุงใหม่กับ Ford Sync Ford Mustang Mach-E ที่ต้องบอกว่าออกมาให้เลือกในหลายๆโมเดล แน่นอนว่ามีระบบขับเคลื่อนแบบ AWD และ RWD ด้วย ซึ่งอีกหนึ่งความน่าสนใจของรถคันนี้นั่นก็คือสามารถทำระยะทางได้ถึง 609 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ด้วยเหตุนี้รถคันนี้เลยมาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 1 Tesla Model S Long Range เรียกได้ว่า Tesla Model S Long Range นั้นถือว่าเป็นที่สุดของระยะทางสำหรับ S Model เลยก็ว่าได้ กับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมอัตราเร่งระดับ 2.3 วินาทีในการวิ่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย แถมยังมีระบบแบบชาร์จเร็ว 15 นาทีสามารถวิ่งได้ไกลถึง 214 กิโลเมตร นอกจากนี้ภายในรถนั้นจะมีระบบกลางที่เรียกว่า Driver Display ซึ่งเป็นหน้าจอ 17 นิ้ว แบบระบบสัมผัสพร้อมความโดดเด่นของสีเฉพาะทั้ง 5 สี แถมเทคโนโลยีความปลอดภัยก็เรียกว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียว และนอกจากนี้เจ้ารถคันนี้ยังสามารถวิ่งได้ 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งอีกด้วย เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้ารถคันนี้มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามรถไฟฟ้าที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของตลาดรถยนต์ของโลกเราเท่านั้น ยังมีรถอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้พลังงานทางเลือกนั้น ก็จะส่งผลดีกับเราและโลกของเราด้วย และที่สำคัญส่งผลดีกับเงินในกระเป๋าของเรานั่นเอง สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ